วิธีเปิดพอร์ต MT5 นะคะ เป็นพอร์ตจริงนะ ให้ล็อกอินเข้ามาที่เว็บของเราใส่อีเมลและรหัสของเราให้เรียบร้อย จากนั้นให้มาติ๊กคำว่า Real Account ถ้าใครยังเป็นภาษาไทยอยู่ ให้ไปกดรูปโลกก่อนนะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะ ส่วนเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วให้กด Real Account เลยนะคะ จากนั้นให้เลือกตรงนี้เป็น MT5 นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น MT5 STD แบบนี้นะคะ Leverage นี้เราสามารถเลือกได้นะคะ เป็น 1 ต่อ 1,000 หรือ 1 ต่อ 500 ก็ได้ แต่แนะนำว่าให้ใช้ 1 ต่อ 500 นะคะ จากนั้นให้เลือกตามนี้ตามที่เห็นเลย จากนั้นให้กดคำว่าโอเคนะคะ พอกดโอเคแล้วก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือรหัสพอร์ตของเรานั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะเข้าไปที่อีเมลของเรานะคะ ก็จะมีเมลจากทางโบรกเนี่ยส่งเข้ามานะคะ ให้พี่ๆเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ สังเกตตรงที่คำว่า trading password trading password ตรงนี้จะเป็นรหัสผ่านในการเข้าล็อกอินพอร์ตจริงนั่นเองนะคะ ให้ใส่ตรงนี้ลงไปนะ ส่วนคำว่า account เนี่ยจะเป็นเลขพอร์ตของเรานั่นเองนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ให้เอาตรง trading password มาใส่ ถ้าไม่ได้เอาตรงนี้มาใส่ จะทำการเทรดไม่ได้นั่นเองนะคะ
วิธีล็อกอินเข้าพอร์ต MT5 นะคะ จากที่เราเปิดพอร์ต MT5 แล้วเนี่ย เราจะได้เมลมาใช่ไหมคะ เราก็มาที่เมลนะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ดูตรงคำว่า Account Account ตรงนี้คือเลขพอร์ตของเรานั่นเองนะคะ ส่วนรหัสก็คือ Trading Password ตรงนี้นั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยเราก็ก๊อปไปเลยค่ะ คัดลอกนะคะ แล้วตรงนี้เราก็จำไปใส่ก็ได้นะคะ เราก็ไปที่ MT5 MT5 เสร็จเรามากดการตั้งค่านะคะ แล้วก็กดมาที่คำว่าบัญชีใหม่ จากนั้นนะคะ อันนี้แอลขึ้นไว้อยู่แล้ว ก็ใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินเนี่ยต้องมาพิมพ์ตรงนี้นะคะ พิมพ์ ACI แล้วก็เลือกอันนี้เลยค่ะ ACI Trading Ltd การลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เราใส่เลขพอร์ต ส่วนรหัสผ่านก็คือ Trading Password นั่นเองนะคะ เมื่อกี้เลขพอร์ตเรา 10510 เราก็ใส่รหัสผ่าน Trading Password ที่เราก๊อปมาแบบนี้
ขึ้นแบบนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยค่ะ